โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ ก็ เป็นนะครับอีเวนต์แพ็กการ์ด Pocket นะครับ UP นั่นเองนะครับหลายๆคนก็น่าจะชินกันแล้วแหละกับอีเวนต์เนี้ย นะครับผมก็จะแบบเป็นแนวการสุ่มนะครับหากุญแจแล้วไปแลกตัวละครแล้วก็อาจจะแบบถ้าใครดวงดีๆหน่อยก็จะแบบ สุ่มได้ตัวละครดีๆในนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูดีกว่านะครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับแล้วก็มีจี้ด้วยจี้นี่เหมือนจะสุ่มได้วันที่31เอ้ย30หรือปะ นะครับเหมือนจะสุ่มได้วันที่30เป็นจี้ dark นะแต่ดูแล้วมันก็ ดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะบัตรเทิร์นกับอะไรอ่ะ ผมว่าผมไม่ค่อยชอบอ่ะมันดูไม่ค่อยว้าวแล้วก็เป็นพวกจี้เก่าๆแล้วอ่ะทุกคน แล้วก็พวกจี้เก่าที่มาเป็นแบบ dark อ่ะอย่างเงี้ย ไอตัวเนี้ย dark แม่เหล็กซูเปอร์อ่ะโอ้โหเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น ไอเนี้ยชาร์จโล่เพิ่มบวก 15% นะเนี่ยนะครับปกติบวกทีละ10นะครับอันนี้เพิ่มโล่เป็น 15% ดึงก็เพิ่มขึ้นมา 5% เป็น 95 น่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์หมดแหละนะครับพวกเนี้ย เนาะ ต้องเติมปะหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันไอเนี้ย อาจจะต้องเติมหรือเปล่าคิดว่า นะครับ แล้วก็มีตัวละครมาใหม่ด้วย1ตัว นะครับ ก็คือมันบอลแห่งรักนิรันดร์นะครับผมได้ดู skill แล้วก็เหมือนมันบอลสีครามนะแต่ว่าเราไม่ต้องใส่อัญมณี costume นะครับเพราะว่ามันมีดูดมาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เนาะมีดูดมาในตัวก็คือหาทีเดียวก็คือจบเลย นะครับก็คือไม่ต้องไปเติม costume อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครมีสีครามแล้วผมว่าไม่ต้องหานะเพราะว่าดู skill ก็เหมือนสีครามนะครับเมื่อทอยเต๋านะครับโอกาส 80% อัญเชิญภาพมายาจันทร์นะครับ ในพื้นที่นะครับหัวมุมในระยะทอยได้นะครับ แล้วก็แต่ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้ เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าผ่านโอกาส 15% ย้ายไปยังพื้นที่ก่อหลังอันนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันนะแล้วก็เพิ่มฝันร้ายเข้ามาปะ skill ไม่แน่ใจแต่ว่าคล้ายๆกับสีครามนะครับ แต่ว่าไม่แค่ตัวเนี้ยมันดีกว่าที่ไม่ต้องใส่ costume นั่นแหละนะครับแล้วก็มีเมื่อตก landmark นะครับก็เปิดโอลิมปิกนะครับ4ช่องหน้าหลังแล้วก็มีโอกาส 60% ป้องกัน marble ขโมย marble แล้วก็เมื่อ กักขังฟองสบู่โอกาส 90% ปล่อยทันที2ครั้งนะครับผมว่าก็คงถ้าใครมีสีครามแล้วก็คงไม่ต้องทำหรอกนะครับก็คงจะข้ามไปเลย นะครับแล้วก็พวกอันนี้ก็จะเป็นการใช้กุญแจนะครับก็จะมีคารินนะครับใช้25แจครับแล้วก็โดยอนนะครับใช้22แจนะครับ แล้วก็แชมินครับ20นะครับแล้วก็มันบอล18นะครับส่วนพวกนี้ใช้18 15 15 15เพราะว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่15พวกเนี้ย แต่อันนี้เอาไว้ตีบอลโลกได้เนี่ยบอสไอเนี่ยไอเนี่ยตีโหดเหมือนกัน อีโวบัวอะไรเนี่ยแต่ผมไม่ค่อยได้ตีหรอกนะครับ ถ้าตัวที่น่าหาเหรอ มันอาจจะยังไม่ว้าวมากอะดิ คารินอะมันจะไม่อัญเชิญอะมันจะค้างคาวมันจะไม่เหมือนอีกานะ มันจะเอฟเฟกต์อันตรายมันจะสามารถป้องกันได้นะ นะครับ บางทีมันก็จะ กว่าจะเชิญอีกฝ่ายตายอะนะครับ แล้วมันใช้คู่กับจี้ผีเสื้อไม่ได้ด้วย นะสำหรับคาริน นะครับ ก็ถ้าใครมี President โคหรือมีตำนานโคอยู่ก็ เล่นโคไปนั่นแหละนะครับ ผมว่าก็โอเคแล้วก็โหดแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็คือคารินเนี่ยก็คงจะข้ามไปเลยก็ได้ นะครับ หรือใครอยากจะทำไว้ก็ได้ แล้วแต่เราอยากจะทำไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็โดยอนนี่คือรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เป็นการที่โหดแต่ค่อนข้างที่จะ เล่นยากนิดนึง นะครับ เป็นการที่โหดแต่ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึง ก็ ใครอยากได้ก็ลองไปศึกษาดูคลิปรีวิวของผมก่อนก็ได้ หรือคลิปรีวิวของใครหลายๆคนนะครับ ก็ไปดูก่อนก็ได้สำหรับโดยอนนะก็เป็นการที่เล่นยากแต่ค่อนข้างที่จะโหดอยู่ ส่วนแชมินนี่เหรอ แชมินก็ โหดอยู่นะ แต่ก็ยัง ไม่มากนะยังไม่มากเท่าไหร่ นะครับ turn เดียวเนี่ยเอาอีกฝ่ายตายก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ายากอยู่นิดนึงบางที นะครับแต่ต้องมี costume ด้วยจะได้แบบ combo แบบเร็วๆ costume นี่เป็นวิ่งไป8ช่องมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ สำหรับแชมินเนี่ย นะครับ มันวอนก็เก่าๆแล้วอ่ะคนก็ไม่ค่อยเล่นกันเยอะแล้วช่วงนี้ นะครับ คนก็จะไปเล่นที่ President Co อะไรอย่างเงี้ยเนาะผมว่ามันก็ยังตัวที่ตัวละครมันก็ยังไม่ว้าวมากแต่ผมมีหมดเลยนะทุกตัวเนี่ย <laughs> ทั้งคารินทั้งโดยอนทั้งแชมินไม่มีแค่มันวอนมันวอนก็คงไม่ทำหรอกนะครับ ดูแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับผมก็มีทุกตัวแหละนะครับเนาะถ้าใครจะทำก็จัดได้นะครับ แล้วแต่เรา สำหรับอัญมณี costume ถ้าจะไปสุ่มหาผมว่ามองว่าก็คงไม่คุ้มอ่ะทุกคนแพงเกิน50นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ แล้วก็ใครที่ทุกคนใครสนใจอยากจะได้การ์ดนะครับผมนี่ นะครับใครสนใจอยากจะได้การ์ดขาดใบไหนทักผมมาได้นะครับเริ่มต้นใบละ10 บาท นะครับก็ใครสนใจใบไหนรีบทักมาได้เลยนะครับเพราะมันส่งได้วันละ5รอบแบบมันจำกัดรอบนะทุกคนก็เริ่มต้นใบละ10 บาทนะครับใครที่ขาดใบไหนอยู่ทักมาได้เลยเผื่อที่แบบบางทีอาจไม่มีผมอาจไม่มีผมอาจจะไปหามาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เนาะก็ใครสนใจก็รีบๆทักมาได้นะครับก็มันได้แค่5รอบต่อวันนะนอกจากผมจะให้คนอื่นส่งให้อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมก็มี ID เดียวนะครับก็ส่งได้ครั้งเดียวก็รีบๆทักกันมาจองกันก่อนได้นะครับใครจะเอาใบไหนรีบๆทักมาได้นะ นะครับแล้วก็กรอกโค้ดก็รับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะกลับต่างจังหวัดแล้วไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละนะครับก็คงจะยังไม่ว่างกรอกนะครับในช่วงนี้ก็ใครสนใจอยากจะกรอกก็ หลังวันที่มันน่าจะว่างก่อนวันที่2แล้วกันน่าประมาณวันที่2อ่ะเพราะผมจะกลับบ้านมาวันที่1กลับจากต่างจังหวัดมาวันที่1นะถ้าใครจะสนใจอยากจะกรอกก็ ทักมาจองคิวกันไว้ก่อนได้หรือรอวันที่2หลังวันที่1วันที่2ก็ได้ค่อยทักมาจองคิวนะครับเพราะช่วงนี้กลับต่างจังหวัดก็น่าจะไม่ว่างกรอกนะครับ เนาะ ก็ยังรับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ร้านค้าลึกลับผมเห็นของเพียบเลย อันนี้ทุกคนรีบไปเติมกันซะ 12,000 เพชรโคตรคุ้ม นะครับเราได้500เพชร20วัน เติมอันแรกก่อนได้ 2,000 แล้วก็ได้บัฟ500ทุกวันด้วยโอ้โหคุ้มรีบๆไปจัดเนี่ยผมต้องเติมอยู่นะ <laughs> ต้องเติมไว้ ต้องเติมไหมเนี่ย นะครับ ก็นี่แหละนะครับมันก็สุ่มจะได้กุญแจนะผมว่าก็ถ้าใครจะทำอีเวนต์นี้ก็ผมว่าคุ้มอยู่นะน่าจะหมดไม่เยอะหมดอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 40,000 นะประมาณนั้นน่ะ คิดว่านะดูจากเรทที่สุ่มมาในรอบแต่ก่อน นะครับประมาณนั้นประมาณผมว่าถ้าจะสุ่มเนี่ยอาจจะหมดไม่เยอะเท่าอีเวนต์ของมันนะ ถ้าสุ่มอีเวนต์ pocket เพราะถ้าใครดวงดีๆอาจจะได้ตัวละครอื่นมาด้วยไง นะครับเพราะมันก็มีหลายตัวละครนะทุกคนก็ไปดูอัตราการสุ่มไอเทมได้เนี่ย นะครับเนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพียบเลยเนี่ย ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ตัวคุ้มๆแต่ถ้าดวงไม่ดีนะก็ลุ้นแจเอา นะครับ ในร้านค้ามีอะไรมาขายบ้างอ่ะโอ้ ลดราคากระหน่ำ summer sale นะครับเหลือ14เหรียญนะครับลดไป 25% ปกติ20เหรียญป่ะ ใช่ป่ะ ปกติประมาณ20เหรียญอันนี้ลด 50% นะครับลด 50% ก็จะเป็นพวกของที่อัญมณีที่แบบตัวละครเก่าๆแล้วอันนี้ลด 10% อันนี้ลด 50 นะครับ อันนี้อะไรลด 90 อ่ะ โอ้กล่องพรีเมียมพ็อกเก็ต แล้วก็แพ็คการ์ดนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกกรอบรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นกุญแจเนาะ แล้วก็อันนี้สติกเกอร์ นะครับมีแค่นี้ไม่ค่อยมีอะไรนะอีเวนต์นี้สำหรับผมมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะเพราะผมมีหมดแล้วอ่ะตัวละครอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนจี้ก็คิดว่าอาจจะเป็นขายมั้งผมคิดว่าเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับมัน ให้เติม dark ราคาเท่าไหร่อะ แต่มันเพิ่ม 15% ผมเอาไว้เล่นกับโดยอนอยู่จี้หนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะเล่นซีซั่นสูงสุด10รอบและรับ RP นะครับ โหมดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะมีแค่นี้มั้งทุกคนคงไม่มีอะไรแล้วอะ นะครับอีเวนต์นี้ก็คงไม่ได้สุ่มอะไรนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้ผมว่ามันไม่ได้มีอะไรว้าวมากนะ เพราะว่าตัวละครผมว่าก็นั่นแหละถ้าใครไม่ชอบการ์ดที่เล่นยากๆก็ไม่ต้องเอาหรอก ไอโดยอนนะครับนอกนั้นก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วแชมินผมว่าก็แบบว่า โหดอยู่แต่ก็ยังไม่โหดแบบมากเลยอะบางที skill มันก็แบบ ต้องหวังถ้าใครเขามี skill กันตายหน่อยมีอะไรหน่อยผมว่ามันฆ่าอีกฝ่ายค่อนข้างยากไม่ใช่อะไรหรอกกว่าอีกฝ่ายจะตายบางทีอะแชมินอะบางทีมันเอา turn เดียวไม่ลงอะบางทีอะนะครับการ์ดทุกวันเนี้ยโหดๆมันต้องเอาแบบกะว่า turn เดียวเอาให้ตายอะนะครับช่วงเนี้ย สำหรับคาริมมันก็เชิญช้าไปอะ <laughs> ถ้าอีฝ่ายมีโล่โอ้โห อีฝ่ายมีโล่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็กว่าจะเชิญเข้าอ่ะทุกคนเพราะว่าถ้ามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายออกก็เข้าโล่เดียวนะครับ ไม่โหดเท่าพวกเพรสิเดนโคพวกโคอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นเล่นคู่กับจี้ผีเสื้อด้วยครั้งเดียวก็ตายแล้ว นะครับก็เลยจะมองเขาข้ามแหละอีเวนต์เนี้ยไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากนักนะสำหรับผมนะครับแต่ถ้าใครสนใจตัวไหนอยากจะจัดก็จัดเลย นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็เดี๋ยว ใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยทุกคนนะครับก็ ทักกรอกโค้ดก็ ทักแต่ถ้าใครจะเอาการ์ดไอ้พวกนี้ทักมาได้นะยังทักแต่ถ้าเอาการ์ดอะทักมาได้ทุกวันแต่ถ้ากรอกโค้ดอะ รอนะครับผมยังไม่ว่างกรอกให้ก็ทักมาหรือจะทักมาจองคิวไว้ก่อนก็ได้นะครับผมว่างกรอกให้น่าจะเป็นช่วงวันที่2นะครับผมใครอยากจะกรอกโค้ดเนาะแต่สำหรับการ์ดก็ทักมาได้ทุกวันนะทุกคนเริ่มต้นใบละ10 บาทเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ก็อย่าลืมนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะครับ